สวัสดีค่ะ พบกับที่วายเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาทำซาลาเปาทอดน้ำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่กันค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งซาลาเปา และส่วนที่2จะเป็นส่วนของไส้ไก่ผัดผงกะหรี่ เรามาเริ่มทำแป้งซาลาเปากันก่อน เริ่มจากนำน้ำเปล่า 100 กรัม ผสมรวมกับน้ำตาล 30 กรัม และยีสต์แห้งจำนวนครึ่งช้อนชา คนผสมรวมกันให้น้ำตาลละลาย และเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 200 กรัมใส่รวมลงไป ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราจะใช้มือนวด จนแป้งผสมเข้ากันดี ก่อนที่จะใช้มือนวดเราจะเติมน้ำมันพืชจำนวน 2 ช้อนชาใส่รวมลงไปนะคะ เพื่อให้แป้งมีความนุ่ม และแป้งไม่ติดมือ น้ำมันพืชที่ใช้จะเป็นน้ำมันพืชสำหรับปรุงอาหารทั่วไป วันนี้จะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชอย่างอื่นแทนได้ ใช้มือนวดจนแป้งเนียนเข้ากันดี ในขณะที่นวดนี้ถ้าแป้งแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าเข้าไปทีละน้อยได้นะคะ ถ้าแป้งเหลวเกินไปให้เติมแป้งลงไปค่ะ เมื่อนวดแป้งจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ โดยการปิดฝาไว้เพื่อไม่ให้แป้งแห้ง ระยะเวลาในการพักแป้งจะขึ้นอยู่กับอากาศด้วยค่ะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนแป้งจะขึ้นฟูเร็ว ให้สังเกตดูว่าถ้าแป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าก็คือแป้งใช้ได้แล้วนะคะ ในระหว่างที่รอแป้งนะคะ เรามาทำไส้ขนมกันต่อค่ะ ในวันนี้เราจะทำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่ ไก่ที่เราใช้วันนี้จะเป็นอกไก่สับจำนวน 200 กรัม เรามาเริ่มหมักไก่กันก่อนโดยการเติมผงปรุงรสจำนวน 2 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา ผงกะหรี่จำนวน 2 ช้อนชา โดยการเติมเข้าไป 1 ช้อนชาครึ่งก่อนนะคะ พริกไทยขาวป่นจำนวน 1 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันและหมักไว้ก่อนค่ะ ในระหว่างที่หมักนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันต่อค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมก็จะมีแครอทนำมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งในสูตรนี้เราจะใช้แครอทจำนวน 200 กรัม มันฝรั่งนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ปอกเปลือกออกและนำมาหั่นเต๋าเล็กๆขนาดเท่าๆกันกับแครอท จำนวนที่ใช้จะใช้จำนวน 200 กรัมเท่ากันค่ะ และวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมอีกอย่างก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ จะขาดไม่ได้เลยค่ะ นำมาลอกเปลือกออกนะคะ และนำมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆขนาดเท่าๆกัน ในสูตรนี้จะใช้จำนวน 200 กรัมเช่นกันค่ะ และผักชีสำหรับโรยหน้านะคะ ปริมาณตามชอบ หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาผัดไส้กันเลยค่ะ โดยการตั้งกระทะไฟปานกลางเติมน้ำมันพืชลงไปจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนให้นำหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าทั้งหมดลงไปผัดจนมีความหอม เมื่อเราผัดหอมหัวใหญ่จนมีความหอมแล้วเราจะนำผงกะหรี่จำนวนครึ่งช้อนชา ผัดรวมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้น จากนั้นนำมันฝรั่งและแครอทผัดรวมลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้กระทะจะมีความแห้งและมีความหอมนะคะ เรายังไม่เติมน้ำเข้าไปนะคะ เราจะใช้ซอสปรุงรสผัดรวมลงไปแทนการเติมน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมซึ่งซอสจะซึมเข้าไปในเนื้อแครอทและเนื้อมันนะคะ จะทำให้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เราจะใช้ซอสฝาเขียวจำนวน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดรวมลงไปค่ะ ปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุให้มันและแครอทสุกประมาณ 70-80% 80% เมื่อมันและแครอทสุกจะมีความนิ่มนะคะ ใช้ตะหลิวทดสอบความนิ่มนะคะ โดยการจิ้มไปที่มันค่ะ ถ้ามีความนิ่มนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ และเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยพอให้น้ำคลุกคลิก ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเราจะนำไก่ที่หมักแล้วนะคะ ผัดรวมลงไป ผัดให้ไก่เข้ากันดีกับส่วนผสมและปิดฝาไว้รอให้ไก่สุก ในระหว่างที่รอให้ไก่สุกนี้เรามาทำน้ำแป้งข้าวโพด เพื่อใส่ในขั้นตอนสุดท้ายของการผัดไก่ โดยการนำน้ำเปล่าจำนวน 20 มิลลิลิตรนะคะ ผสมรวมกับแป้งข้าวโพดจำนวน 20 กรัม คนให้เข้ากันดีนะคะ จนไม่เหลือฝุ่นแป้ง การเติมน้ำแป้งข้าวโพดในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะทำให้ไส้ไก่ผัดผงกะหรี่มีความข้นและจับตัวกัน เพื่อที่จะนำมาเป็นไส้ซาลาเปา หลังจากที่ไก่สุกดีกระทะของเราจะมีความแห้งพอน้ำคลุกคลิกนะคะ เราจะเติมน้ำแป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ก่อนที่จะเติมน้ำแป้งข้าวโพดนะคะ คนให้เข้ากันก่อนอีกครั้งค่ะ จากนั้นผัดให้แป้งสุกดี ส่วนผสมของเราก็จะมีความข้นและจับตัวกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายให้เติมผักชี ปริมาณตามชอบผัดรวมลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้ไก่ผัดผงกะหรี่สำหรับทำไส้ซาลาเปาของเราในวันนี้นะคะ เรามาดูแป้งซาลาเปาที่พักจนครบเวลานะคะ แป้งซาลาเปาจะฟูขึ้นแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ไม้พายนะคะ คนให้เข้ากันเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนนะคะ และเป็นการลดกลิ่นยีสต์ด้วยค่ะ เราจะนำแป้งมานวดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการลดกลิ่นยีสต์และแบ่งแป้งตัดเป็นขนาดเท่าๆกันเพื่อที่จะนำมาปั้นเป็นลูกซาลาเปา วันนี้เราจะแบ่งแป้งเพื่อที่จะนำมาเป็นลูกซาลาเปาขนาดลูกละ 30 กรัม ถึง 50 กรัม หรือขนาดตามที่เราต้องการ ใช้นิ้วจุ่มน้ำมันพืชบางๆก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดมือ นำแป้งที่ตัดแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน 50 กรัม หรือขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นรวบแป้งให้เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาไว้เพื่อไม่ให้แป้งแห้ง และรวบแป้งเป็นลูกกลมๆแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ในสูตรนี้ถ้าปั้นขนาด 50 กรัมนะคะ จะได้ทั้งหมด 8 ชิ้น เมื่อเราแบ่งแป้งครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะนำแป้งมาใส่ไส้กันเลยค่ะ โดยการนำแป้งที่เราปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ มาแผ่เป็นแผ่นขนาดที่พอจะห่อไส้ได้ จากนั้นตักไส้ไก่ผัดผงกะหรี่นะคะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะ วางลงไปบนแป้งและห่อแป้งให้มิดเลยค่ะ มาดูวิธีการห่อไส้ซาลาเปาอีกครั้งค่ะนำแป้งมาแผ่เป็นแผ่นขนาดที่พอจะห่อไส้ได้ อาจจะใช้ไม้คลึงแป้งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ตักไส้ไก่ผัดผงกะหรี่จำนวน 1 ช้อนโต๊ะวางลงไป จากนั้นห่อแป้งให้มิดไส้เลยค่ะ เมื่อเราห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนที่จะนำซาลาเปามาทอดนะคะ ส่วนไส้ที่เหลือนะคะ เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 2-3 วันค่ะ สามารถนำมาทำเป็นไส้ซาลาเปา ไส้ขนมเปี๊ยะ หรือไส้กะหรี่ปั๊บก็ได้ค่ะ เรามาทอดซาลาเปากันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการทอดน้ำนะคะ โดยการใช้กระทะก้นแบน ตั้งไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ใช้น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะ หลังจากที่กระทะร้อนนะคะ เราจะนำแป้งซาลาเปาวางลงไปค่ะ รอสักพักหนึ่งแป้งซาลาเปาจะมีความเหลืองนะคะ จากนั้นกลับด้านซาลาเปาค่ะ เมื่อกลับด้านซาลาเปาแล้วนะคะ กดซาลาเปาให้มีความแบนลงเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้เติมน้ำเปล่าลงไปในกระทะจำนวนเล็กน้อย และปิดฝาไว้ให้ความร้อนระอุนะคะ เป็นวิธีการทอดซาลาเปาด้วยน้ำเพื่อให้แป้งซาลาเปามีความนุ่มฟู และสุกทั่วถึงกัน รอสักพักเมื่อน้ำแห้งทั้งหมดแล้วนะคะซาลาเปาก็จะมีความเหลืองกรอบทั้งสองด้าน จากนั้นนำออกจากกระทะมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ออกจากกระทะใหม่ๆแบบนี้หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซาลาเปาทอดน้ำแป้งนุ่มฟู ไส้ไก่ผัดผงกะหรี่หอมๆ ที่สำคัญวิธีทำไม่ยากเลยค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ